สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับ ถ้าใครเคยดูคลิปนี้เมื่อประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วครับจะเห็นว่ามีผู้ป่วยติดเตียงคนหนึ่งเนี่ยเป็นโรค stroke ครับหรือว่าหลอดเลือดสมองเดินไม่ได้เกือบประมาณ หนึ่ง ปีครับแล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยขยับขาครับแกว่งขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็เดินได้เลย ตอนแรกเนี่ยทุกคนคิดว่าเอ๊ะอาการแบบเนี้ยเป็นอาการแสงสุดท้ายหรือเปล่า คือว่าอาการทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นอย่างมากแล้วก็จะเสียชีวิต แต่ไม่ใช่ครับ ปัจจุบันเนี่ยอาการทุกอย่างเนี่ยค่อยๆดีขึ้น เดินได้เร็วขึ้น แล้วก็กินอาหารได้เองนะครับจากคนไข้ที่ติดเตียงทำไมกลับมาเดินได้ครับ แล้วจะมีคำถามบ่อยๆว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นหลอดเลือดสมองแตกตีบตันเนี่ยจะหายไหม การเรียนรู้ของสมองใหม่เนี่ยต้องทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ ซึ่งคนในคลิปก็คือพ่อของคุณตุ๊กตาครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณและคลิปข้อมูลจากคุณตุ๊กตา ซึ่งมีประโยชน์มากๆครับให้กับบุคคลใดหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือไม่ก็ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองครับ ไม่ว่าจะเป็นแตกตีบหรือว่าตัน ถ้าใครจำกันได้ครับคุณตุ๊กตาอุบลวรรณเนี่ยถือว่าเป็นดารานางเอกเบอร์ต้นๆในยุค เก้าสิบ เลยครับแสดงหนังและก็ละครรวมกันเนี่ยเกิน สามสิบ เรื่อง ซึ่งเรื่องที่ผมจำได้ดีก็คือว่าเรื่องตี๋ใหญ่ครับที่แสดงคู่กับคุณศรราม เดี๋ยวกลับมาที่เรื่องพ่อของคุณตุ๊กตานะครับ ปัจจุบันเนี่ยอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว แล้วก็คุณตุ๊กตาให้ข้อมูลดังนี้ครับบอกว่าพ่อเนี่ยป่วยไปทั้งความดัน เบาหวาน ไขมันนะครับ แล้วก็เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ เป็นโรคพวกนี้ครับประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเคยปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตมาแล้วครั้งหนึ่งนะจากนั้นแล้วเนี่ยก็พยายามดูแลคุณพ่อมาตลอดจนกระทั่งเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้วครับพ่อป่วยเป็นสโตรกครับหลอดเลือดในสมองมีปัญหาครับเพิ่มมาอีกหนึ่งโรคแต่อันนี้สำคัญมากครับคือตอนที่พบว่าเป็นสโตรกแล้วเนี่ยรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีครับเลยทำการรักษาได้อย่างทันท่วงทีพอหลังกลับจากโรงพยาบาลเนี่ยอาการไม่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ก็ยังเดินได้ครับแต่ว่าความรับรู้เนี่ยก็จะช้าลงจนกระทั่งเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยครับอยู่ดีเนี่ยคุณพ่อไม่ยอมกินข้าวครับไม่ยอมกินน้ำไม่ยอมกินยาอะไรเลยจะทำอะไรเนี่ยก็บอกว่ามีการตีมือนะครับไม่ยอมทำเหมือนดื้อประมาณนั้นครับน้ำหนักลดเนี่ยลงไปเหลือแค่สามสิบกว่ากิโลซึ่งอาการดังกล่าวไปประมาณสิบวันครับแล้วก็ทนไม่ไหวจริงๆแหละก็ต้องเรียกรถ ambulance ครับรถฉุกเฉินมารับเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยไม่ยอมไปโรงพยาบาลครับสรุปแล้วไปโรงพยาบาลเนี่ยทำการตรวจพบว่าเป็นโรคไตวายเฉียบพลันครับติดเชื้อในกระแสเลือดทางเดินปัสสาวะติดเชื้อแล้วก็มีการติดเชื้อที่ปอดด้วยครับเลือดเป็นกรดแล้วก็น้ำตาลขึ้นสูงไปถึงสี่ร้อยเดี๋ยวขอคั่นตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยครับในคนสูงอายุเนี่ยอาการทุกอย่างเนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับเช่นโมโหง่ายไม่ยอมกินเอาแต่นอนนะครับอันนี้เป็นอาการที่อาจจะมีความผิดปกติของร่างกายเกิดขึ้นที่ต้องระวังคือโรคติดเชื้อในกระแสเลือดครับปอดอักเสบไตวายและก็ตับวายเพราะฉะนั้นแล้วนะครับกลุ่มอาการพวกนี้จะทำให้คนไข้สับสนได้ครับหากมีอาการดังที่ผมบอกไปนะครับผิดปกติไปจากเดิมเนี่ยโดยเฉพาะอารมณ์หรือว่าความรู้สึกเนี่ยต้องรีบไปโรงพยาบาลทำการตรวจโดยทันทีครับเดี๋ยวกลับมาที่พ่อคุณตุ๊กตาต่อครับ ตอนนั้นที่ไม่สบายไตวายเนี่ยปอดอักเสบติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยต้องนอนให้ ไอ ซี ยู เป็นเดือนเลยครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยต้องเข้าเข้าออกโรงพยาบาลเนี่ยหลายรอบเลยสุดท้ายครับคุณพ่อเนี่ยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงตั้งแต่เดือนเมษายนเลยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับต้องมีการใส่สายยางทางจมูกเพื่อให้อาหารนะครับมีการใส่สายสวนปัสสาวะแต่ว่าคุณตุ๊กตาเนี่ยก็ดูแลคุณพ่ออย่างดีมาตลอดครับเรียกได้ว่าออกจากการทำงานมาเลยครับอันนี้ชื่นชมมากๆเลยนะครับเพราะว่าการดูแลผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยทำได้ยากมากๆครับแล้วก็มีการทำกายภาพสม่ำเสมอครับจนที่เป็นข่าวครับเป็นคลิปเนี่ยก็คือเกิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแต่กล้องวงจรปิดจะเห็นเลยนะครับที่เปิดคลิปให้ดูตั้งแต่แรกๆแล้วว่าคุณพ่อคุณตุ๊กตาเนี่ยนอนอยู่ดีๆครับเอ๊ะก็อยากลุกขึ้นมาเดินแล้วนะครับก็ลุกขึ้นเดินได้เลยครับแต่ก็ที่เป็นประเด็นหลังจากลงคลิปที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่ามีคนโพสต์ข้อมูลว่าเอ๊ะระวังอาการแสงสุดท้ายนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะดีขึ้นใน สามสี่ วันแล้วก็เสียชีวิตแต่ตอนนี้ครับพ่อคุณตุ๊กตาเนี่ยผ่านมาจะสองเดือนแล้วครับตอนนี้คือสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นอย่างมากเดินเข้าห้องน้ำเองได้ครับแล้วก็เอาสายยางที่ให้อาหารออกกินอาหารได้เองพาไปเดินออกกำลังกายนะครับอันนี้ต้องขอชื่นชมคุณตุ๊กตาและครอบครัวเลยครับเป็นตัวอย่างที่ดีของการดูแลผู้ป่วยติดเตียงคือปกติภาวะแสงสุดท้ายเนี่ยเราใช้กับผู้ป่วยที่ไม่มีทางรักษาแล้วครับโดยในทางการแพทย์เนี่ยหากผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในช่วงที่ฟื้นฟูแล้วดีขึ้นเนี่ยแล้วก็ยังมีทางที่รักษาต่อไปได้เนี่ยเราจะไม่ใช้คำว่าแสงสุดท้ายครับซึ่งผู้ป่วยโรคกลุ่มสโตรกเนี่ยครับหลอดเลือดสมองมีปัญหาเนี่ยโดยปกติจะไม่ถึงขั้นเกิดภาวะแสงสุดท้ายครับแต่อาจเกิดขึ้นได้หากผู้ป่วยมีลักษณะโรคร่วมครับหรือภาวะโรคแทรกซ้อนอื่นเช่นมีการชักมีการติดเชื้อในกระแสเลือดหรือว่ามีแผลติดเชื้อที่รุนแรงครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากคำถามนี้ก่อนเลยครับเพราะว่าเป็นคำถามที่พบบ่อยที่สุดของคนที่มีครอบครัวคนป่วยเป็นสโตรกครับคือถามว่าแบบนี้จะหายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเดี๋ยวขอเริ่มต้นแบบนี้ก่อนครับภาวะที่หลอดเลือดสมองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแตกตีบหรือว่าตันหลักๆคืออาการชาและการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อซีกใดซีกหนึ่งของร่างกายครับอาจจะเป็นมากหรือเป็นน้อยเนี่ยก็แตกต่างกันไปบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการปากเบี้ยวพูดไม่ชัดอาจจะมีปัญหาเรื่องกลืนไม่สะดวกครับปัญหาไม่ได้เกิดที่กล้ามเนื้อครับแต่ปัญหาเกิดจากการสั่งการไม่ได้ของสมองหรือว่ามีการสั่งการได้น้อยลงครับซึ่งอาการพวกนี้ถ้าปล่อยให้เป็นนานๆนะครับไม่ทำกายภาพเนี่ยแขนขาฝั่งที่มีปัญหาเนี่ยไม่ได้ใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยจะเกิดอาการลีบฝ่อครับก็จะเหมือนกับคนไข้ที่ติดเตียงจากโรคอื่นเนี่ยก็มีพวกกล้ามเนื้อลีบฝ่อได้เช่นกันครับแล้วจะหายไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยปกติเราต้องการให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตหรือช่วยเหลือตัวเองเนี่ยให้ได้มากที่สุดโดยปกติเราไม่ค่อยใช้คำว่าหายขาดครับแต่เราใช้คำว่าดีขึ้นแทนเราจะใช้ระดับความสามารถที่ประเมินว่าคนไข้คนนี้ดีขึ้นจากการประเมินการทำกิจวัตรประจำวันครับที่เราเรียกว่า เอ ดี แอล ครับย่อมาจากคำว่า Activities of Daily Living ก็คือความหมายว่ากิจวัตรที่ทำเป็นประจำในชีวิตประจำวันครับเช่นการกินอาหาร การทำความสะอาดร่างกาย การอาบน้ำ การเข้าห้องน้ำ และการเคลื่อนไหวต่างๆ อันนี้ครับถือว่าเป็นกิจกรรมพื้นฐานที่ช่วยให้เราเนี่ยดำรงชีวิตได้ตามปกติครับ เช่น อาการที่ดีขึ้นของอาการอ่อนแรงก็คือว่าจากนอนอยู่เนี่ยเริ่มพลิกตัวได้แล้ว แล้วก็จะเริ่มลุกนั่งได้เองนะครับ ถ้าดีขึ้นไปอีกคือเริ่มมีการยืนได้ครับ พอยืนแข็งแรงเนี่ยก็เริ่มก้าวขาได้ เริ่มเดินได้ หรือการกินอาหารเนี่ย เอ๊ะ ต้องมีคนช่วยกินหรือเปล่า หรือว่ากินได้เอง การกลั้นปัสสาวะอุจจาระเป็นอย่างไรนะครับ การเคลื่อนไหวของร่างกายเป็นอย่างไร เราเอาตรงนี้มาประเมินเลยครับว่าคนไข้ดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมืออะไรครับที่สามารถตรวจได้ว่า เอ๊ะ คนไข้เนี่ยจะกลับมาดีน้อยอย่างไร แล้วอะไรเป็นสาเหตุหลักของคนไข้ว่าเอ๊ะคนนี้จะกลับมาดีมากน้อยอย่างไรครับ อันดับแรกเลยครับคือเกี่ยวกับสมอง อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับ ก็คือระยะเวลาที่เป็นแล้วเนี่ยไปหาหมอได้เร็วที่สุด หากไปย้อนฟังคำคุณสัมภาษณ์คุณตุ๊กตานะครับ จะบอกว่าเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วครับ พบว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นสโตรกเนี่ยก็รีบนำพ่อไปรักษาโดยทันที หลังจากกลับมาแล้วเนี่ยยังสามารถช่วยเหลือตัวเองพอได้ครับ ยังเดินได้เอง แต่ยังคงอาการหลงเหลือของสมองที่เสียหายไปครับ เช่นความรู้สึกเนี่ยช้ากว่าปกติ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ยิ่งไปโรงพยาบาลเร็ว โอกาสที่จะฟื้นตัวเร็วก็มากขึ้นเท่านั้น โดยปกติแล้วเนี่ยเราพบว่าถ้ามีอาการแล้วครับต้องรีบไปโรงพยาบาลทำการรักษาเนี่ยต้องไม่เกิน สี่ ชั่วโมงครึ่ง ส่วนใหญ่รอยโรคในสมอง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเกิดจากหลอดเลือดสมองตีบหรือตันครับ ส่วนหลอดเลือดสมองแตกเนี่ยเราพบได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะกลุ่มหลอดเลือดสมองตีบหรือตันเนี่ยหากมาถึงโรงพยาบาลภายใน สี่ ชั่วโมงครึ่งครับ แพทย์ก็จะสามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดเพื่อเปิดหลอดเลือดครับที่ตีบหรือตันเนี่ยจะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองได้ จะช่วยป้องกันเนื้อสมองที่ยังไม่ตาย ไม่เกิดความเสียหายเพิ่มขึ้นนั่นเอง แต่ถ้ามาเกิน สี่ ชั่วโมงครึ่งไปแล้วเนี่ยบางรายครับอาจไม่สามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้เนื้อสมองเนี่ยเกิดความเสียหายและก็ตายได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แต่ว่ามันจะมีภาวะหลอดเลือดสมองเนี่ยที่มีปัญหาอยู่ภาวะหนึ่งครับที่เราเรียกว่า wake up stroke คือผู้ป่วยที่เข้านอนโดยมีอาการปกติดี แต่พบว่าตอนตื่นขึ้นมาเนี่ยมีอาการของหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน เป็นภาวะที่พบบ่อย บางรายงานพบว่าลักษณะแบบนี้ครับพบได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยเป็นหลอดเลือดสมองทั้งหมด โดยปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่สามารถอธิบายกลไกได้ว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไร แต่เชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของควบคุมสมดุลของร่างกายที่มีความสัมพันธ์กับวงจร การหลับและก็การตื่น เช่นการแข็งตัวของเลือด แรงควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติ ถ้าใครจำได้เนี่ยคุณสมรักเนี่ยก็มีภาวะแบบนี้ครับ คือตอนก่อนเข้านอนเนี่ยยังปกติดีเลย แต่พอหลังจากตื่นนอนมาแล้วครับ ตอนเช้าเนี่ยกินกาแฟไม่ได้ครับ ปากเบี้ยว แล้วก็มีแขนขาอ่อนแรง แต่เราก็พบว่าครับปัจจัยเสี่ยงหลักที่ทำให้เกิดโรคก็คือเกิดจากความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง และการสูบบุหรี่ แล้วก็มีอีกปัญหานึงครับที่เราพบว่าเกี่ยวข้องกับการที่ตื่นนอนมาแล้วเนี่ยกลายเป็นเส้นเลือดสมองก็คือภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ และก็ภาวะที่หัวใจเต้นพลิ้วผิดจังหวะที่เราเรียกว่า เอ เอฟ เนี่ยครับ Atrial Fibrillation ซึ่งพบว่าคนที่หยุดหายใจขณะนอนหลับแบบรุนแรงครับ เพิ่มความเสี่ยงในการเกิด Wake up stroke เนี่ยเพิ่มขึ้นครับ หกถึงสิบสอง เท่า แล้วก็พบว่าคนไข้ที่เป็นภาวะ เอ เอฟ ครับจะมีโอกาสเป็นโรค stroke เนี่ยเพิ่มขึ้น สาม เท่าครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีปัญหาเรื่องนอนกรนเยอะๆนะครับตื่นนอนมาแล้วเนี่ยโอ้โหไม่สดชื่นเลย หัวทิ่มตลอดเลยนะครับในช่วงเช้าเนี่ยต้องทำการตรวจนอนหลับที่โรงพยาบาลครับไปตรวจดูซิว่าเอ๊ะเรามีการหยุดหายใจไปกี่ครั้งในหนึ่งคืนนะครับนอกจากนี้หากมีอาการวูบบ่อยๆใจสั่นนะครับหน้ามืดออกแรงและใจสั่นมากขึ้นนะครับแนะนำไปตรวจหัวใจที่โรงพยาบาลเมื่อกี้เป็นเวลาที่มีผลต่อสมองครับต่อมาเนี่ยสมองเสียหายไปมากน้อยขนาดไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดและก็ตำแหน่งที่เสียหายไปถ้าตำแหน่งที่เสียหายเยอะนะครับโอกาสที่จะฟื้นตัวก็คงยากมากนอกจากนี้แล้วครับยังขึ้นอยู่กับตำแหน่งด้วยแต่ละส่วนทำงานเนี่ยก็ไม่เหมือนกันครับซึ่งขนาดที่เสียหายของสมองและก็ตำแหน่งเนี่ยต้องทำการตรวจเข้าอุโมงค์ที่ที่เรียกว่า ซี ที ครับหรือว่าก็ เอ็ม อาร์ ไอ brain ครับหรือว่าสมองและสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดก็คือว่าการป้องกันครับไม่ให้เกิดซ้ำโดยมีการเก็บข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมีการวิเคราะห์ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยพบว่าคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองครับทั่วโลกเลยครับพบว่ามีโอกาสประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะกลับมาเป็นซ้ำภายใน หนึ่ง ปีแรก แล้วก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเกิดซ้ำภายใน ห้า ปี เพราะฉะนั้นแล้วครับการรักษาด้วยยาต้านการแข็งตัวของหลอดเลือด ยาลดไขมันกลุ่มสแตตินครับแล้วก็รักษาด้วยยาลดความดันโลหิต จะช่วยลดความเสี่ยงของการที่มีสาเหตุที่เกิดจากหลอดเลือดได้ถึงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับหากเป็นซ้ำแล้วเนี่ยจะทำให้การฟื้นตัวเนี่ยแย่ลงไปอีก ถ้าเรากลับมาพิจารณาเคสของคุณพ่อคุณตุ๊กตาครับพบว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นสโตรกเนี่ยก็รีบนำพ่อไปรักษาโดยทันที หลังจากกลับมาแล้วเนี่ยยังสามารถช่วยเหลือตัวเองพอได้ครับยังเดินได้เองขนาดและตำแหน่งของโรคเนี่ยอาจจะไม่มากครับเพราะว่าหลังจากหายแล้วเนี่ยกลับมาเดินได้ครับได้พอสมควร แต่ภาวะที่ทำให้ต้องนอนติดเตียงครับคือภาวะไตวายติดเชื้อในกระแสเลือดครับติดเชื้อทางเดินปัสสาวะและก็เกี่ยวกับปอดทำให้คุณพ่อของคุณตุ๊กตาครับไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ต้องนอนติดเตียงส่งผลทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยลีบเพราะว่านอนติดเตียงเนี่ยนานนะครับ เจ็ดแปด เดือนเกือบปีเลยต้องมีการฟื้นฟูกล้ามเนื้อครับข้อต่ออย่างต่อเนื่องอันนี้ทุกคนคงทราบนะครับว่าถ้าไม่ทำการยืดเหยียดข้อต่อเนี่ยข้อต่อก็จะติดอันนี้ต้องขอชื่นชมคุณตุ๊กตาและครอบครัวนะเพราะว่าการดูแลเนี่ยโอ้โหคนไข้ติดเตียงเนี่ยทำได้ยากมากๆส่วนในประสบการณ์ของผมนะครับก็เคยเจอคนไข้ที่มีรอยโรคสมองค่อนข้างเยอะครับแต่ว่ามาพบแพทย์เนี่ยทำการรักษาได้เร็วครับแล้วก็ทำกายภาพอย่างต่อเนื่องครับก็กลับมาดีขึ้นอย่างมากเลยช่วยเหลือตัวเองได้ดีพอสมควรเลยครับเมื่อกี้ข้อหนึ่งคือสมองครับข้อที่สองจะดูว่าคนไข้จะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นอย่างไรเนี่ยเราดูสภาวะก่อนที่จะป่วยครับหากเป็นคนที่ active นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอโรคประจำตัวควบคุมได้ดีโอกาสที่จะฟื้นตัวหลังจากป่วยเป็นหลอดเลือดสมองเนี่ยก็จะดีกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยหรือว่าอยู่บ้านเฉยๆเห็นไหมครับว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยก่อนที่จะป่วยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเช่นกันและถัดมาข้อที่สามครับคือความร่วมมือของคนไข้และการสนับสนุนจากครอบครัวอันนี้เรียกได้ว่าสำคัญมากจริงๆครับเพราะว่าถ้า ก่อนป่วยแข็งแรงดี active นะครับแต่ว่าพอหลังป่วยแล้วเนี่ยไม่อยากทำอะไรเลยนะครับตรอมใจเนี่ยไม่อยากทำกายภาพแล้วเนี่ยอันเนี้ยจะทำให้คนไข้เนี่ยฟื้นตัวนะครับหรือฟื้นฟูได้ช้า และครอบครัวครับก็ต้องเรียกได้ว่ามีการช่วยเหลืออย่างมากเลยครับทั้งการให้กำลังใจทั้งการกระตุ้น เพราะว่าในช่วงที่สำคัญที่สุดก็คือว่าหลังจากป่วยเนี่ยเรียกได้ว่าช่วง golden period ครับคือช่วงนาทีทองเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ สามถึงหก เดือน เป็นช่วงที่สมองเนี่ยจะฟื้นตัวได้เร็วที่สุด หลังจากเกิดปัญหาที่สมองแล้วเนี่ยลักษณะของสมองเนี่ยจะแบ่งไปทั้งหมด สาม ส่วนครับส่วนแรกคือสมองส่วนที่ปกติดีเลยครับไม่ได้รับการกระทบกระเทือนได้รับเลือดปกติ สอง ก็คือว่าสมองส่วนที่ขาดเลือดครับทำให้สมองส่วนนี้ครับหยุดการทำงานไป แล้วก็ส่วนที่สามครับก็คือสมองส่วนที่ขาดเลือดมานาน ตรงบริเวณส่วนที่สามเนี่ยครับเนื้อสมองจะตายไปเสียแบบถาวร ไม่สามารถกลับมาเหมือนปกติได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วการกระตุ้นการทำกายภาพต่างๆเนี่ยคือการกระตุ้นให้สมองส่วนที่สองนะครับส่วนที่ขาดเลือดแต่ยังไม่ตายเนี่ยกลับมาทำงานและก็กลับมาใช้งานได้เร็วที่สุดนั่นแหละครับคือจุดประสงค์หลักของ Golden Period แล้วว่าสาเหตุทำไมการกระตุ้นช่วงนี้ถึงฟื้นฟูได้เร็วที่สุด คือว่าสมองส่วนที่สองคือส่วนที่ขาดเลือดไปแล้วเนี่ยเซลล์ยังไม่ตายครับหยุดทำงานไปก็จริง แต่ว่าเส้นประสาทที่เชื่อมต่อระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อเนี่ยยังคงอยู่ครับแต่ไม่ทำงาน แล้วทำไมต้อง สาม เดือนหรือ หก เดือนครับเพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เซลล์ประสาทหยุดทำงานไปนานๆเนี่ยเซลล์ต่างๆ ก็จะเริ่มมีความเสื่อมลงครับแล้วก็เริ่มเสียหายแล้วก็เริ่มตายไป แต่ไม่ได้หมายความว่าหลัง หก เดือนไปแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ต้องทำกายภาพเลยเพราะว่าไม่มีโอกาสแล้วก็ไม่ใช่หลัง หก เดือนแล้วเนี่ยก็คงยังต้องทำการฟื้นฟูโดยการกายภาพเหมือนกัน นอกจากนี้ครับหลังจากสมองเสียหายไปแล้วเนี่ยต้องมีการกระตุ้นที่เรียกว่าการทำ sensory formation ครับคือการเพิ่มการรับรู้ต่างๆ ให้ครบเลยครับ ตา ดู หู ฟัง สัมผัส คิดนะครับ เพื่อกระตุ้นให้สมองเนี่ยได้รับรู้ข้อมูล เมื่อมีการรับข้อมูลแล้วเนี่ยก็จะมีการสั่งออกมาครับ อย่างเช่นว่าให้คิดว่าจะยกแขน เสียงที่บอกว่าให้ยกแขน มีการสัมผัสด้วย มีญาตินะครับทำกายภาพเนี่ยมีการคุย มีการสัมผัสตัวนะครับ มีการช่วยยกเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ โดยพบว่าถ้าผู้ป่วยสามารถยืนได้เร็วที่สุดเนี่ย อันนี้ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าการยืนเนี่ยเป็นการลดน้ำหนักทุกส่วนของข้อต่อของร่างกายครับ น้ำหนักที่ยืนเนี่ยก็จะส่งข้อมูลกลับไปที่สมอง จะมีการกระตุ้นการรับรู้สึกครับที่ดีที่สุด แต่ว่าถ้าใครยังทำไม่ได้นะครับหรือคนในครอบครัวนะก็ค่อยๆใจเย็นๆครับเพราะว่าหลังจากสมองที่เสียหายไปแล้วครับแต่บางส่วนเนี่ยต้องทำการเรียนรู้ใหม่ครับทดแทนสมองส่วนที่ตายไปแล้ว สมองเราก็สามารถสร้างเส้นทางการเรียนรู้ใหม่ได้เช่นกันครับสมองส่วนที่ปกติจะทำงานแทนสมองส่วนที่ตายไป การทำงานทดแทนเนี่ยอันนี้สำคัญมากครับต้องอาศัยการทำซ้ำการทำบ่อยๆ การทำสม่ำเสมอครับการทำใหม่จนเป็นชีวิตประจำวันครับทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องทำแบบที่ถูกต้องด้วยครับ สมองก็จะจดจำทางทฤษฎีเนี่ยเราจะเรียกว่ากลไกการเรียนรู้ใหม่ของสมอง ซึ่งกลไกนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาหลอดเลือดสมองอย่างเดียวนะครับ เป็นกระบวนการเรียนรู้ใหม่ที่เป็นเรื่องปกติของสมองครับ ถ้าใครจำได้ในตอนเด็กเนี่ยเราทำอะไรครับ คิดเลขใช่ไหมครับ แก้ปัญหาโจทย์ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ใหม่ของสมองครับ เมื่อมีการสร้างสายใยนะครับ เส้นประสาทเชื่อมโยงต่อกัน ในเซลล์สมองแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราทำการฝึกฝนเรื่องไหนเป็นพิเศษ การเรียนรู้ของสมองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยไม่ได้หยุดแค่ในวัยเด็กครับ การรู้ของคนเนี่ยมีอยู่ตลอด ดังนั้นเนี่ยหากมีการเสียหายของสมองแล้วนะครับ มีการฝึกใหม่ของการฝึกกล้ามเนื้อ การฝึกพูด การฝึกกลืน ฝึกการทรงตัว ฝึกการยืนเนี่ยหากมีการฝึกอย่างถูกวิธี แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอครับ ก็จะเป็นการเรียนรู้ใหม่ได้เช่นกัน นี่เป็นเหตุผลครับที่ต้องทำกายภาพบำบัด และก็ต้องมีนักกายภาพบำบัดด้วยครับ เพราะว่าจะเป็นการประเมินความบกพร่องของคนไข้ว่าต้องการปรับปรุง แก้ไขในส่วนใด แล้วก็ต้องมีการวางแผนครับว่ารูปแบบของการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับ ช่วงนี้ต้องแก้ไขส่วนไหน ซึ่งต้องการที่จะทำให้กลับมาใกล้เคียงปกติที่สุดครับและที่สำคัญคือสมองเนี่ยต้องเรียนรู้สิ่งที่ถูกต้องด้วยครับ ต้องทำเป็นประจำ ไม่มีใครวิ่งได้ครับ ถ้ายังเดินไม่มั่นคง ตรงนี้ต้องค่อยๆ ฝึกซ้ำครับ จนสมองเนี่ยจดจำได้ เดี๋ยวผมขอสรุปเกี่ยวกับการทำคลิปนี้ครับ ข้อแรกเนี่ยเรื่องที่สำคัญที่สุดคือ การสังเกตอาการอ่อนแรงครับ มีปากชา หน้าชา แขนขาอ่อนแรงเป็นซีกนะครับ อันนี้รีบนำส่งโรงพยาบาลโดยทันทีครับ เวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ส่วนความรุนแรงของแต่ละคนเนี่ยขึ้นอยู่กับสมองครับว่ามีปัญหาที่ตำแหน่งไหนและขนาดเป็นเท่าไหร่ เพิ่มเติมนิดนึงครับ หากมีคนสูงอายุเนี่ยมีอาการผิดปกติไปจากเดิม ก็อย่าไปคิดว่าเกิดจากอายุมากแล้วเนี่ยเริ่มมีการต่อต้านแล้วครับ จริงๆแล้วอาการที่ผิดปกติไปจากเดิมเนี่ยเราพบว่าในบ่อยครั้งครับมีภาวะที่แทรกซ้อนซ่อนอยู่ทำให้คนไข้เกิดการสับสนได้ครับ คือเป็นโรคไตวาย ตับวาย และก็โรคติดเชื้อครับ ข้อที่สองครับการดูแลสุขภาพการออกกำลังกายกินอาหารมีประโยชน์ และทำตัวให้กระฉับกระเฉงครับ active ออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นครับหากมีปัญหาโรคหลอดเลือดทางสมอง ข้อที่ สาม การทำกายภาพจะได้ผลดีที่สุดคือในช่วง สามถึงหก เดือนแรก แต่การทำต่อเนื่องก็เป็นสิ่งที่จำเป็นครับ จะทำให้เกิดการเรียนรู้ใหม่ของสมองครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ สี่ การตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเป็นการคัดกรองความผิดปกติที่บางอย่างที่แอบแฝงที่เราไม่รู้ครับ สุดท้ายก็น่าจะประมาณนี้ครับ ถ้ามีใครในครอบครัวนะครับ หรือว่าคนรู้จักเพื่อนเนี่ยป่วยเป็นภาวะที่นอนติดเตียงครับ หรือว่าป่วยเป็นปัญหาทางหลอดเลือดทางสมองครับ หรือโรคอื่นๆเนี่ย อันนี้ก็ขอส่งกำลังใจไปให้ครับ ขอให้การรักษาและการทำกายภาพเนี่ยมีผลได้ดีทุกอย่าง สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โดยการกดไลค์ กดติดตามและที่สำคัญเลยครับ กดกระดิ่ง หากมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มาชมก่อนใครเลย วันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับ แอมเบอร์ครับ อันนี้เป็นแมวที่อ้วนที่สุด แล้วก็อุ้มยากที่สุดด้วยเพราะอ้วน ไป